สวัสดีเจ้าเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้ววันนี้เรา กับธรรมชาติ ที่สวยงาม ที่หาที่ไหนไม่ได้ อันนี้คือเม็ดแห้งของดอกนี้นั่นเพื่อน นี่คือเม็ดแห้งของเขา นี่ดอกเขา เลเวซาน นี่ดอกแห้งของเขา ถ้าลมพัดแรงๆเขาก็จะร่วงปลิวไปไกลมาก ถ้ามันอยู่หลังบ้านใครนะ ถ้าเกิดเหมือนกับหลังบ้านเราอะ เวลาลมพัดแรงๆ เราเปิดหน้าต่างไว้ เขาจะเข้าไปในบ้าน เนี่ย ดอก เวลาเขาสดเขาจะสวย เวลาเขาออกดอก เขาก็จะสวย เลเวซาน แต่เขาเวลาเขาแห้งแล้วเขาจะเป็นอย่างนั้น นั่นแหละ สีขาวๆนะคือ ดอกแห้งของเลเวซาน เม็ดแห้งเขา เขาขยายพันธุ์ได้ สุดยอด สุดยอดมาก ไปไกลไปตามลมเพื่อนๆ ไปตามลม วันนี้เรามานั่งอยู่กลางป่า ทางตรงนี้เราเคยเป็นทางที่ เราไปทำงาน แต่ตอนนี้เราไม่ได้มาทางนี้แล้วล่ะ ไปทำงานไปอีกทางหนึ่ง เพราะถ้าเกิดตอนเย็นทำงานเราจะมาทางนี้ นี่ข้างหลังก็เป็นป่าทึบ เราพาเพื่อนๆออกมาดูดอกไม้ค่ะ เดินดูดอกไม้ ที่ว่างๆแบบนี้ส่วนใหญ่เขาจะปลูกไอ้นี่เพื่อน ข้าวโพด ที่นี่เขาปลูกข้าวโพดก็มีนะ นี่ดอกไม้นานาพันธุ์ สามหนุ่มออกมาจากป่ากันแล้ว Hat Piet gefunden?
Du wolltest da hinten hinkommen.
Ich bin zu langsam, euch alle schon weg. Ihr habt nicht gesehen mehr, nein, ich kann nicht mehr weiterlaufen. ดูดอกไม้สวย สวยนะเนี่ย Viele Blumen.
Und wie viele Pilze hast du?
<laughs> Noch nicht. Ich komme jetzt und dann gehen wir da in Auto. เรามาเดินเข้าป่ากัน ดูในป่า บอกให้เขาพามาหาเห็ด แต่เห็ดเขาก็บอกอยู่ว่าเห็ดยังไม่ออก แต่เราก็อยากเข้ามา นี่ดอกไม้เพื่อนดอกไม้ในป่า นี่เห็ดออก แต่เห็ดอะไรล่ะ อย่าใช้มือนั้นเพื่อนใช้ไม้เขี่ยเอา เพราะว่าเห็ดที่นี่อันตรายก็มี ไม่ใช่เห็ดกินได้ทุกอย่าง ดูดอกไม้ดิ ไม่ใช่เห็ดที่ว่าจะกินได้ทุกอย่าง ปกติเขาก็จะพาหาเหมือนกันแหละ แต่ว่าตอนนี้เขาก็บอกอยู่แล้วว่า เห็ดยังไม่ออก แต่เราก็อยากมา เราเป็นคนที่อยู่เฉยๆไม่ได้ ถ้าไม่ได้ทำงานนะ วันนึงจะต้องออกจากบ้าน ไปเดินเล่น ไปไหนก็ได้ เพราะว่า คนไม่อยู่เฉย อยู่เฉยไม่เป็น มีบ้านสามชั้นก็วิ่งขึ้นวิ่งลง อยู่เฉยไม่ได้ ต้องหาอะไรทำ อู้ ดูนี่สิ อันนี้เห็ด อันนี้เห็ดไม่รู้นะ กินได้ไหมเนี่ย เห็นไหม เพื่อนๆอย่าใช้มือนะ อย่าใช้มือ ถ้าเกิดเห็ดที่เราไม่แน่ใจ เราก็อย่าใช้มือ ใช้ไม้ดีที่สุด มันเห็นไหมเนี่ย นู่นมาดูต้นดอกไม้ด้วยเนี่ย ถ้าคนรักธรรมชาตินะเพื่อน ประเทศเนี้ย หมู่บ้านที่เราอยู่เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่ที่สุด ดูดอกไม้ เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้อยู่ที่นี่นะ เมื่อก่อนเราอยู่ข้างนอกในเมือง แฟนเราก็ทำงาน แล้วเขาทำงาน เขาขับรถมาในหมู่บ้านนี้ เขาบอกว่าถ้าเกิดเธอไม่เห็นเธอต้องชอบแน่ เราก็มาดู เราก็จะต้องย้ายบ้านมาอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละ มาดูแล้วเราชอบ ทีนี้เขาก็ไปรอเราอยู่ที่รถแล้ว ก็ดีพาเด็กๆออกมาเดินมั่ง เพราะปกติ เหมือนเมื่อวานเนี่ยเราไปบ้านปู่ เขาก็ไม่ออกจากบ้านกัน เขาก็จะอยู่แต่ในบ้าน เราก็จะพาเขาออกมานอกบ้านถ้าเรามีเวลา เป็นหน้าที่ของแม่ นี่เพื่อนๆมาดู ผักกูด ผักกูดเพื่อนผักกูด เห็นไหม เห็นไหม บอกแล้วที่นี่มีอะไรน่าดูหลายอย่าง ถึงจะอยู่ในป่า ธรรมชาติ ธรรมชาติมันอยู่ที่เรา จะชอบแบบไหนจะอยู่กับธรรมชาติหรือว่าจะอยู่ ในเมือง แต่เรารักที่จะอยู่ในธรรมชาติ เรามาดูดอกไม้ต้นนี้ดีกว่า สวยมากเลย สีขาวบริสุทธิ์ มีเสียงนกด้วย ดูสิสวย สวยนะ เขาอยู่ในป่า มีแต่มูดเนี่ย ในป่า สวย ต้นไม้ นู่นนก นกอยู่บนต้นไม้ โอเค เราจะถ่ายให้รอบๆให้เพื่อนๆดู ว่าเรามายืนอยู่ในป่า เรายังมายืนอยู่บนตอ ต้นไม้ นู่น รถจอดอยู่นู่น โอเคเพื่อนๆ ไว้จะค่อยเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ